สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับ จะเห็นว่าตาหวังมาใน ลุค <laughs> สดใสมีดอกไม้บานเต็มตัว ไม่ใช่ดอกไม้ที่บานที่เสื้อเท่านั้นนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า เมษาวันมหาสงกรานต์ปีนี้ มี ดอกไม้บานที่ โคกหนองนาภูมิปัญญาสมุนไพร โมเดลของเรานะครับ เดี๋ยวจะพาท่านไปเยี่ยมชมในแง่มุมต่างๆในส่วนที่เราอยากจะนำเสนอหรือว่ารีวิวในวันนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามเรากันต่อไปนะครับ ไปได้เลย เอาละครับ จะเดินในสวนทั้งที อ๋ออันนี้ไม่เอาใช่ไหมโอ้โห มือกล้องบอกไม่ให้ใช้ ไม่ให้ใช้ พวกนี้ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมกันนะครับ วันนี้มีมือกล้องกิตติมศักดิ์ มาด้วย อันนี้เป็นดอก บานชื่นนะครับ นี่เราลงไว้ ตั้งแต่ ประมาณเดือนกุมภานะครับกุมภาก็จะมีดอกบานชื่นหลายแบบนะครับ มีดอกที่มัน กลีบซ้อนกลีบไม่ซ้อนนะครับ เราก็ เดิมทีตรงเนี้ยเราจะทำเป็นป้าย แสดงเป็นศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับ แต่ทีนี้เอาไปเอามา ก็เปลี่ยนใจอีกแล้วครับ <laughs> เนี่ยครับเราจะทำตำแหน่งนี้ ที่เป็นป้ายศูนย์เรียนรู้ของเรา ต่อไปอนาคตครับ สวยไหมครับท่านผู้ชม อุ้ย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 โอ้โห มีฟางมา ปิดบัง นี่ไงครับ นางแบบกิติมศักดิ์ของเรา โดนแดดไม่ได้แม้แต่นิด <laughs> เขายินดีอยากจะนำเสนอดอกที่เป็นดอกซ้อนนะครับ ดอกซ้อนครับเนี่ยเห็นดอกสีชมพูซ้อนสวยเลย มีดอกที่ไม่ซ้อนด้วย หลากสีนะครับ ครับผม นี่เป็นแนวของ บานชื่น ดาวเรืองยังไม่ติดดอกนะครับ ต้องรออีกสักระยะหนึ่ง ครับนู่นเลยสุดลูกหูลูกตา
ผีเสื้อสีเหลืองอยู่ดอกสีเหลือง
ไหน โอ้ มีสิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูครับท่านผู้ชม ธรรมชาติสร้างสรรค์สร้างอ้าวไปซะแล้ว ผีเสื้อดอกสีเหลืองอยู่บนดอกไม้สีเหลืองครับ เอาละครับนี่คือ มุมหนึ่งครับ ส่วนด้านบนนะครับท่านผู้ชม
นี่พอเดินมายืนตรงนี้จะไปทางนี้
ด้านบนที่เห็นลิบๆเยอะแยะครับ
เห็นไหม
โอ้
เออ
สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม เราจะเห็นว่ามีกองฟางหรือว่ามีมัดฟางวางข้างๆ ตะไคร้เหล่านั้นนะครับนี่คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้อง เอามาคลุมดินไว้เพราะว่า เราก็ยังไม่แน่ใจว่าจะ มาหรือเปล่าในช่วงนี้ ก็ต้องเตรียมไว้ก่อนครับบางส่วนก็ปิดดินไปแล้วล่ะครับท่านผู้ชม ครับนี่เป็น วันสวยงามแห่งวันมหาสงกรานต์ปีนี้ที่ตาหวังอยากนำเสนอ ที่โคกหนองนา ภูมิปัญญาสมุนไพรของเรานะครับโปรดติดตามเราต่อไปนะครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผ้าพันคอไม่สวยพอ
<laughs> ขอเซลฟี่คู่ก่อนนะครับ
ปลูกดีก่อนเถอะ
<laughs> ถ่ายไปแล้วจ้าสวัสดีอีกครั้งนะครับ